สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันต่อเรื่องของเกมกลกรรมครับ เกมกลกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันมาหลายตอน แต่คราวนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการเอาชีวิตรอดในเกมกลกรรมกัน เราคุยกันไปแล้วครับเรื่องของเกมกลกรรมครับ เมื่อกาลเวลามาถึงในพรหมลิขิตเนี่ยเขาก็จะเช็คบิลชีวิตเรา ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงสัญญากรรม แล้วก็ทั้งทางนอก แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงสัญญากรรมทั้งทางในได้ เขาก็จะเช็คบิลชีวิตเรา เราก็อาจต้องเจอวิบัติในชีวิต เรียกว่าโดนมหาคุรุกรรมเลย แต่ว่าถ้าเขาดูแล้วครับงานนี้มีความสำคัญจะต้องสมควรที่จะต้องต่ออายุให้เขาทำให้คนคนนี้ทำต่อ หรือว่าพิจารณาดูแล้วว่ามันมีโอกาสสำเร็จนะ ถ้าสำเร็จเนี่ยจะทรงคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรา ทำงานต่อครับ ทีนี้การทำงานต่อเนี่ยมันต้องมีรหัสครับ อยู่ๆเนี่ยเขาจะไม่ต่อให้เราง่ายๆนะครับ นอกจากว่าเรามีตัวรู้ทางวิญญาณนะหรือมีครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลืออยู่ ซึ่งครูบาอาจารย์ที่มีอภิญญาเนี่ยท่านจะรู้ว่าคนคนนี้เกิดมาเนี่ยอนาคตจะต้องไปเป็นยังไงจะต้องทำอะไรยังไงเนี่ยท่านก็จะมีความรู้ของท่านอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งท่านครูบาอาจารย์ท่านก็ ต่ออายุให้เราในเกมกลกรรม อย่างเช่นเราไปร่วมพิธีกรรมพิธีการ ในงานกิจกรรมทางศาสนา ซึ่งครูบาอาจารย์ผู้มีกรรมสัมพันธ์ โดยตรงเนี่ยครับ แล้วก็ผู้มีอภิญญารู้ว่าภารกิจของเราคืออะไร ภารกิจของทุกๆคนที่เกี่ยวข้องคืออะไร บางครั้งครับท่านอธิษฐานจิตครั้งเดียวครับในพิธีกรรมพิธีการต่อสัญญากรรมให้คนไม่รู้กี่คนไม่ว่าจะอยู่ในพิธีกรรมนี้หรืออยู่ต่างพิธี ท่านก็ต่อให้ได้ เพียงแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในเกมกลกรรมแล้วครับ เราต้องเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องวางตัวยังไง ในช่วงเวลาของการต่ออายุหรือในเกณฑ์แห่งเวรเราต้องเข้าใจว่า มันไม่เหมือนกับช่วงกฎแห่งกรรมครับ ซึ่งบุญรางวัลชีวิตเปิดอยู่อย่างไม่มีเงื่อนไข แต่เมื่ออยู่ในเกณฑ์แห่งเวรเป็นช่วงเวลาที่รางวัลชีวิตเปิดอย่างมีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นครับเป็นช่วงที่เราต้องรับกรรมด้วยเป็นช่วงที่ฝนตก เราอาจจะโดนฝนตกเปียกปอนพอสมควร แต่ ถ้าเราไม่อยากเปียกฝนครับ เราสามารถทำบุญปะทะกรรมได้ ในกรณีที่เราอยู่ในเกมกลกรรม เราต้องเข้าใจหลักพระพุทธศาสนาข้อหนึ่งก็คืออุพีริกรรม อุพีริกรรมก็คือการทำบุญเบียดเบียนบาปครับ อันนี้มันมีอยู่ในคำสอนในพระพุทธศาสนาเลย ไม่ว่า เราไม่สามารถที่จะลบล้างกรรมได้ครับแต่เราสามารถทำให้มัน เป็นกลางได้ไม่แสดงออกได้ ก็คือทำบุญ ให้เท่ากับกรรมที่เขาส่งมา กรณีอยู่ในเกณฑ์แห่งเวรเนี่ยครับคลื่นกรรมมาเยอะมากครับมาเป็นระลอกใหญ่ๆเลยครับมาเป็นฝนตกเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีบุญมากเพียงพอที่จะปะทะกรรมในช่วงนี้ซึ่งผมเคยคุยแล้วว่ารหัสที่จะสามารถจะปะทะกุรุกรรมได้เนี่ยมีหลายอย่างตั้งแต่ปฏิบัติธรรมเองทำมหาบุญกุศลสร้างโบสถ์สร้างวัดทำบุญธรรมะเป็นทานเกมกลกรรมหัวใจของเกมกลกรรมก็คือ รักเบียดเบียนกรรม บุญเบียดเบียนบาป เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราจะเอาชนะ กฎแห่งกรรมในเกมกลกรรมให้ได้ เราก็ต้องรู้จักมีความรักครับ เขาจะส่งคนระดับร้ายๆเลยครับมาถล่มเราในเกณฑ์แห่งเวรครับ เขาให้เราทำงานรางวัลชีวิตก็จริงครับแต่คุณต้องชดใช้กรรมไปด้วย เขาจะส่งบางทีก็ให้ป่วยมั้งบางทีก็ให้คนร้ายๆเข้ามาในชีวิตแต่เราจะต้องมีเมตตาคนเหล่านี้ให้ได้ครับครั้งแทบน้ำตาตกเลยฮะ ทำไมนะชีวิตถึงเครียดขนาดนี้ทำไมจึงเครียดขนาดนี้แต่มันอยู่ที่ว่าเราเครียดแล้วเราตอบโต้เขาด้วยอารมณ์โกรธ หรือว่าตอบโต้ด้วยอโหสิกรรมหรือความรัก อันนี้หมายความว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใครจะมาทำร้ายเราอย่างผิดวิธีเขาไม่ได้นะครับเราต้องรู้จักหลบหลักเลี่ยงด้วยไม่ใช่ว่าเขาทำร้ายเราสารพัดเราก็ปล่อยให้เขาทำร้าย เราต้องหลบเราต้องเลี่ยงครับ แต่ด้วยกฎแห่งกรรมบางครั้งเนี่ยครับเราหลบเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ อุเบกขาทำบุญ ประคองชีวิตไป ถ้าเราทำบุญประคองชีวิตไปมีการปฏิบัติธรรมประคองชีวิตไปเราจะผ่านค่อยๆผ่านพ้นครับเหมือนฝนตกครับแต่ถ้าเรามีบุญมากพอก็เหมือนเรามีเสื้อกันฝนเดินผ่านสายฝนตัวเราก็ไม่เปียกปอนเท่าไหร่ แต่ถ้าทำบุญมากขึ้นก็เหมือนเราอยู่ในรถยนต์ครับ ขับผ่านกายผลไปคว้ารางวัลชีวิต ในขณะเดียวกันครับถ้าเราแบบมีบุญแบบเลิศเลอประสบความสำเร็จทั้งทางในทางนอกครับแม้แต่อยู่ในเกณฑ์แห่งเวรครับแต่แอคทีฟประสบความสำเร็จทั้งสัญญากรรมทางในและก็สัญญากรรมทางนอกคุณก็เตรียมนั่งเครื่องบินไปคว้ารางวัลชีวิตเลย เวลาที่อยู่ในเกมกรรมนายเวรนะครับก็จะถูกส่งเข้ามาให้เราใช้กรรม ส่วนใหญ่คนเหล่านี้ก็จะมีกรรมสัมพันธ์กับเราทั้งนั้นครับ ส่วนใหญ่เราก็เป็นลูกหนี้เขาแหละครับก็ถึงจะมาเอาคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขามาเอาคืนเราถือว่าเราใช้กรรมคืนให้เขาไปเอาโหสิได้ก็เอาโหสิยอมได้ก็ยอมเอาตามเหตุตามผลตามความสมควร จะไม่ใช่ว่าโกรธเคืองเรื่องร้ายกันด้วยแบบจะเอาก็เป็นเอาตายอาฆาตพยาบาทก็เลยไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าของเก่าไม่ใช้ของใหม่ก็ยังจะเอา พอกขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องครับโอกาสที่จะแพ้เกมกลกรรมนี่สูงมากๆครับคำว่าแพ้เกมกลกรรมเนี่ยก็หมายถึงว่าเวลาท่านลองใจเราแล้วเนี่ยถ้าเราผ่านการประเมินเนี่ยครับท่านก็จะ หยุดฝนให้สักพักหนึ่งครับคุณก็จะไม่เปียกฝน แต่ถ้า ท่านลองใจเราแล้วเราก็ยังตอบโต้ด้วยความเลวร้ายนะครับท่านก็ปล่อยฝนตกต่อเผลอๆฝนตกหนักขึ้นอีกนะครับ เขาก็ให้ตัวช่วยเราแล้วแต่เรารู้ไม่เท่าทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ในเกมกลกรรมในเกณฑ์แห่งเวรสิ่งที่เราต้องทำคือความรักความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนครับแม้แต่สัตว์ก็อาจจะมีกรรมสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเราแต่เราไม่รู้การอุปถัมภ์สัตว์สักชีวิตหนึ่งสักตัวหนึ่งครับอาจจะความให้เราคว้ารางวัลชีวิตได้เลยบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่มีบุญคุณกับเราอดีตภพอดีตชาติครับ ซึ่ง ชาตินี้เกิดพลาดท่านะครับเกิดมาเป็นสัตว์ เขาส่งมาให้เราดูแลถ้าเราดูแลก็อย่างดีเราก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับเรื่องของความรักเนี่ยจึงไม่มีขอบเขตเลยเรื่องของความรักเนี่ยนะครับจะเป็นประตูไปสู่ความสำเร็จเรื่องของความเพียรครับเป็นประตูของความสำเร็จทางนอกถ้าเรารักอย่างเดียวแต่ทางนอกไม่เพียรนะครับโอกาสคว้ารางวัลชีวิตทางนอกก็ยากอีก เพราะฉะนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จได้จึงต้องสมดุลทั้งทางนอกและทางในวิญญาณก็ต้องเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาทางนอกก็ต้องเต็มไปด้วยความเพียรวิริยะแล้วก็ความอุตสาหะ ทำจนงานประสบความสำเร็จอย่างดี ในที่สุดก็จะสามารถคว้ารางวัลชีวิตได้ก่อนเวลาที่กำหนดในเส้นตายและเมื่อเราถึงเวลาเราคว้ารางวัลชีวิตครับอย่าลืมครับ เอาอานิสงส์จากรางวัลชีวิตนั้นไปชดใช้บุญกู้ที่เรากู้มาทั้งหมดนะครับ แต่กรณีที่คุณเข้าเกมกลกรรมแล้วคุณไม่มีตัวรู้เลยเนี่ยนะครับ อันตรายมากเลยนะครับเมื่อถึงเส้นตายที่2คุณจะเจอ กรรม2เท่า เป็นอะไรที่คุณจะต้อง ตระหนักและต้องระวังแต่เมื่อโดนคุณอาญากรรมแล้วถามว่าแก้ได้ไหม ก็แก้ได้ก็อย่างที่ผมบอกครับแต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนก่อนครับแล้วก็อาจจะฉุดตัวเองให้ขึ้นมาจากจุดที่ต่ำที่สุดได้ อย่างน้อยก็มาเป็นกลางก็ยังดี นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ร่วม